โอเคครับกราฟที่แฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน make to order นะครับเป็นงานสั่งทำพิเศษนะ คือลูกค้าต้องการ จะขยายต่างหูตัวเองนะ เขา ใส่อยู่ประมาณ 40 กว่าตังข้างละนะ เขาก็เลยปั๊มขึ้นมาเป็น 50 นะ อันนี้ทำออกมาเป็น ผมไปจองใบผมไปสั่งใบ cer เพชรนะ ไปสั่งเพชรนะ น้ำ 98 VVS นะ แล้วก็เป็น ไซส์ 54 ตังทั้งคู่นะ ทุกอย่างเหมือนกัน 3EX non fluorescent นะ ทั้ง 3 อ่ะ ทั้ง 2 อันเหมือนกันเป๊ะเลย เป็น pair เป็นคู่ที่แบบ เป๊ะที่สุดนะ ทั้งน้ำหนัก ทั้งสี ทั้ง clarity แล้วก็ การเจียระไนนะ เป๊ะหมดเลย เหมือนกันหมดเลย ก็ แล้วลูกค้าก็ให้ทำเป็น 6 เตยนะ เป็นต่างหู 6 เตย นี่ก็ 6 เตยนะ ให้ขึ้น 6 เตยบางๆ โชว์เนื้อเพชร วับวับเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวจริงนี่จะวับกว่านี้เยอะนะฮะ สังเกตถ้าเตยเล็กๆเนี่ยเขาจะโชว์เพชรนะ เป็นที่ตั้ง ก็ อันต่างหูเพชรนะครับ รวมทั้งหมดประมาณ 1 กะรัต 8 ตังนะ ข้างละ 54 ตังนะ น้ำ 98 VVS นะครับ 3EX non fluorescent ถ้าเป็นสากลจะเรียกว่า Diamond Stud นะ Diamond Stud Earring นะ six prong นะ ก็คือ 6 เตยนะ พิมพ์ไปลักษณะแบบนี้ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ แล้วก็ทำน้ำหนักทองที่ใช้อยู่ประมาณ 2 กรัมกว่านะ 2.28 กรัมนะ งานพวกนี้ไม่เน้นทองนะ เน้นเพชรโชว์เพชรนะครับ 2 เม็ดนี้เป็น GIA ทั้งคู่นะครับ มีใบ cer ให้ลูกค้าชัดเจนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะทำงานแบบนี้มีเพชรอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพชรแท้ Natural Lab Diamond หรืออะไรก็ตามนะเป็น CZ อะไรก็ตามนะเป็นพลอยสีขาวอยากทำเป็นต่างหูนะ ลักษณะแบบนี้ ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ว่าขึ้นสมมติถ้ามีพลอยอยู่แล้วนะ ผมก็ยินดีทำให้นะ ตัวเรือนเท่าไหร่ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ ทองเปอร์เซ็นต์นี้น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้เป็นทอง 18K นะ Yellow Gold 18K อยากจะทำ Yellow Gold White Gold Pink Gold ทำได้หมดเลยนะครับ ทักเข้ามาคุยกันได้นะ แอดไลน์หรือโทรศัพท์โทรมาก่อนก็ได้นะครับ คร่าวๆ ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อน ถ้าโอเคกับ ราคาที่ผมทักที่ผมบอกไปค่อย walk in เข้ามามัดจำนะครับ หรือสั่งทำนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะของคลิปของงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะครับ ส่วนมีคลิปแยกของภาพนิ่งเคลื่อนไหวคลิปแยกก็ถ้าท่านใด ไม่ชอบดูชอบดูภาพเพลินๆภาพนิ่งเพลินภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวเพลินๆก็เชิญอีกคลิปได้นะครับ หรือ จะมาชอบดูคำอธิบายนะครับ ว่างานชิ้นนี้เป็นรายละเอียดอะไรก็เชิญคลิปนี้นะครับผม ส่วนที่เหลือก็ฝากกด subscribe กดไลค์นะ ฝากติดตามช่องนะ Simple Jewelry and Stone ด้วยนะครับฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะครับ ปัจจุบันค่อนข้างจะปิดกั้นการมองเห็นนะครับ และเพื่อการเติบโตในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับ LINE@ ตอบเร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ